Tried to stay sober, tried to stay clean. Wake me when it's over, like a bad dream. Mama doesn't call.
สวัสดีครับผมเป็นเกมบิดนะครับ วันนี้ก็จะมาอยู่กับการเปิดรางวัล Free Fire นะครับ แล้วก็การอัพปืนไปเวล4นะครับผมก่อนอื่นผมขอเปลี่ยนชื่อนิดนึงนะครับผม อาจจะไม่ต้องแปลกใจนะผมเลื่อนออกมาแล้วมันขึ้นมาเมื่อกี้ ขออนุญาตเปลี่ยนชื่อก่อนนะครับผม ใครอยากเล่นก็แอดกันได้นะครับ นี่ โอเค เราเปลี่ยนชื่อนะครับผมมา ขออนุญาตแคปภาพแป๊บนึงนะครับ มาครับผมเรามากับการเปิด แพ็คก่อนกล่องอยู่ไหนอะกล่องอยู่นี่ปะ อันนี้งูไม่ใช่ครับดูก่อนผมจะเปิดของฉลาม20กล่องแล้วก็มังกร20กล่องนะครับผมนั้นเรามาเริ่มกันเลย20กล่องนะครับผม ใช้ส่วนลดครับ มา เปิดครับ เปิดครับเปิดครับเปิดครับ ทั้งฉลามทั้งนี้นะครับมา20กล่องเหมือนกันครับ มาเปิดครับ ผมเจอโดนไม่ได้ไม่ได้กดผิดไม่ได้นะ นี่ครับมาเรามาอัพอาวุธกันก่อนครับปืนเวลไหนอัพได้มั่งอัพได้2กระบอกเลยครับผม เป็นเวล3กันเลย ไม่พอเหรอ ขาดอีกเท่าไหร่100ขาดอีก90นะครับผมประมาณ90มาครับผมอัพเป็นเวล3เหมือนกันครับ ก่อนไปเปิดรถนะครับผมขออัพปืนเป็นเวล4ก่อนเนาะ เราจัดให้20กล่องครับผม มา ล้นหมดแล้ว
Uh-huh.
เพชรเยอะเกินฮะล้นหมดแล้ว ผมให้อีก20กล่องนะครับผม แต่20กล่องนี้ไม่ได้เราก็จะ ไปใช้เพชรแทนนะครับผม อันนี้ฉลามนะ มา ลงทุนนะครับคลิปนี้ลงทุนมากๆครับ ผมโคตรลงทุนเลยนะ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผม มา อัพได้ยังเอ่ยโอเคเวล4 2ก็บอกครับผม ว้าวเวล4แล้ว ที่เวล4นี่ไม่ใช่อะไรนะครับผมแค่เอานี่นะที่เปิดนี่อีกช่องหนึ่ง มาครับผม มาโอเคเวล4 2ก็บอกแล้วเย่ มาครับต่อมาเรามาดูปืนก่อนเนาะว่ามันมีอะไรใหม่บ้าง ว้าว มีปีกแล้วด้วยแหละนี่ก็มีหัวมังหัวฉลาม มาครับเรามาดูกิจกรรมกันต่อไปครับ Lucky Royale นะครับตอนนี้รถเข้ามานะครับผมเป็นรถ McLaren นะครับผมซุปเปอร์คาร์ นะ ผมเตรียมให้เซตนี้ประมาณ 2,000 ครับ 2,000 2,000 ถึง 2,500 ก็ไปดูกันเลยดีกว่าไป ปิดเอฟเฟกต์ก่อนครับผม ไม่ต้องถามอีก กดข้ามครับ เรากดแบบรัวๆฮะเราแบบไม่ต้องคิดมากครับ 2 อันแล้วครับ อันที่ 3ยังไม่มาครับ มาครับ ไม่มาจริงๆใช่ไหม ไม่มา พอไหม รู้สึกว่าเกลือจริงๆ โอเค ได้ที่3มาแล้ว เดี๋ยวเราเอาไปแลกกันครับ เลือกอย่างรวดเร็วครับ อันไหนที่เรายังไม่มี อันนี้เก็บไว้ก่อนเนาะ มันเปิดได้อะ มาสู่16ครั้งครับ ไป เกลือครับบอกตรง ไม่ต้องถามอีกครับ โอ้ย โอ้ย นิ้วสั่น เอ็นเกมนิ้วสั่น
Oh no!
สั่นจริงๆเลยลมมา2อันเนี่ย โอ้ยพระเจ้า ไปต่อกันครับ มา สุดยอด สุดยอด พระเจ้าจอร์จไอวอลโอ้อยากร้องไห้จริงๆ มากันต่อ เปิดอีก เปิดอีกดิ เออ เสียแล้วมา อันสุดท้าย ต้องมาแล้ว เอ้ย โอ้โห ใช้ไปดูเพชรแล้ว จาก 8,000 โอ้ ไม่มา ไม่มา โอ้ พระเจ้า มันมาเถอะนะ เอ็นเกมขอ โอ้ โอ้ มือสั่น สั่นดิกดิก สั่นกระดิกกระดิก อะไรอะ หมุน โอ้ อะไรครับเนี่ย โอ้ พระเจ้า ไป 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 โอ้ โอ้โห มือสั่นนะคนดู ผมมือสั่นนะ โอเค สวยครับ สวย มาละ ส่งเข้าตัวละครครับผม มา เราดูกันเดี๋ยว ส่งไป มา ในที่สุดครับ 2,300 เพชรครับ ที่ End Game เสียไปในครั้งนี้ 2,300 เพชร เอาครับ มาดูละครแรกกันก่อนครับ โอ้โห สีสันสวยงามว่าสีม่วงครับผม เงี้ยเงี้ยเงี้ย ตัวแรงเลย End Game บอก โอ้โห 2,300 แป๊บนึงนะคนดู ผมตั้งสติแป๊บนึง ก็แม่บอกอะนะว่าถ้าใช้เพชรไม่หมดไม่ต้องเข้าบ้าน ไม่ได้ เก็บไว้กิจกรรมหน้าบ้าง 2,300 ครับ แล้วเราได้เป็นที่เรียบร้อยครับ สุดยอดไปเลยครับ McLaren สีทองครับผม McLaren P1 Gold นะครับ พระเจ้า โอ้ พระเจ้าจอร์จ โอ้ย แป๊บนะ ที่ผมยังไม่กดนี่คือแบบ สั่นมากคนดูเสียไปประมาณ 2,300 เพชรครับ ถึงจะได้ แคปภาพมันก่อนเนาะสวมใส่ครับ โอ้สั่น สั่น เรามาดูอีกกิจกรรมหนึ่งก่อนครับเรามาดูคอลเลคชันก่อนนะเดี๋ยวค่อยไปดูกิจกรรมอีกอันหนึ่งนะครับ มันอันเดียวกันใช่ไหมอันนี้ใช่ไหม ว้าว สวยงามครับ ถือว่าเราคุ้มนะครับผมอยู่ใน ราวๆ 2,000 เพชรไม่ถึง 2,500 ที่ตั้งไว้นะครับผม ตอนนี้ก็เหลือ ตอนนี้เลยครับผมมา เราตอนนี้มีอะไรบ้าง อาจจะเห็นแต่ว่ามีการโครงการเคลื่อนนะครับผมใส่เป็นอันเดิมเหนือของแมคโรเลนนะครับผมจะได้เข้ากิจกรรมนี้นะครับผม ส่วนกิจกรรมตอนนี้มันมีลดราคาอยู่นะครับอาจจะแบบว่าเฮ้ยเห็นผมซื้อไปบ้างแล้วก็บางอันผมซื้อไปแล้วนะครับผม ที่ผมอยากได้นะครับตอนนี้ก็คือมีชุดทมินครับผมเนี่ยชุดทมิน2อันก็คือชุดนี้ และคือชุดนี้ครับผมชุดหญิงนะ เราก็กดซื้อกันเลยดีกว่าครับ โอ้ปิดเพลงด้วยช็อต เมื่อกี้ไม่ได้เป็นที่ของผมนะเนี่ยเป็นของเพลงนะครับมาเราซื้อสักสองชุดไปเลย ส่วน อันไหนแรหรือไม่แรคอมเมนต์ได้นะครับผมไม่รู้เหมือนกันแล้วก็ผมจะซื้ออันนี้ด้วยนะครับโอเคซื้อแค่ละเหลือ 4,700 เพชรละ มันอยู่ในกล่องจดหมายปะหรือเข้าตัวแล้ว น่าจะเข้าตัวมาแล้วนะครับผมท่าเต้นมา ผมจะเอาท่าไหนออกดี สวัสดีเอาปาดคอออกแล้วกัน เพราะปาดคอผมไม่ได้ใช้อ่ะส่วนมากนะ มาเราไปใช้ท่านี้แล้วกันนะครับ ส่วนการแต่งตัวนะครับผมชุดทมินดำอื่นๆครับผมอันนี้ก็อะไรอื่นๆนะ เปิดกันเลยครับ เปิดกันเลยครับผมมา สวยงามครับ โอ้พระเจ้า มาดูกันก่อนครับ กางเกงนี้เข้าไหมเฮ้ยไฟสวยงามอยู่นะ มีรองเท้าแตะครับผมแล้วก็เป็นชุดนะครับผม ผมใส่ดีไหมไม่เท่นะผมใส่ชุดเดิมผมดีกว่า โอ้พระเจ้า นี่แม่รู้ต้องตีเราแน่เอาไม่ใช่ <laughs> ไม่มีกิจกรรมไหนอีกบ้างอะตอนนี้ดูสิ นิ้วสั่นนิ้วสั่น อันนี้ผมเปิดไปแล้วนะครับผมกิจกรรมอันนี้ผมไม่ได้ของเนาะ งั้นตัดภาพไปตอนรีวิวรถเลยครับเดี๋ยวเจอกันครับผมเจอกัน เอาละครับเรามาเจอรถกันแล้วนะครับผมคันเดียวกันปะ โอเคนี่ครับโหความสวยงามครับ10 เต็ม 10ครับ บอกเลยว่า10 เต็ม 10โอ้ชนนิดหน่อยรถแพงมีประกันบ่นี่ เรามาดูกันรีวิวก่อนนะครับผม การเหยียบทีนึงครับมีไนโตทีนึงครับสมกับรถราคาแพงจริงๆเดี๋ยวเราให้ดูรอบข้างก่อนนะครับผม เป็นไง สวยงามนะ สมกับ 2,300 คูปองที่เราเสียไปเมื่อกี้จริงๆครับ ไปเราขับไปอวดเพื่อนนิดนึง โอ้ไม่น่าอวดเพื่อนแล้วนะน่าจะอวดตัวเองก่อน นี่ครับขับอวดเพื่อนนะครับ โอ้ ชนนิดนึง ขับอวดเพื่อนนิดนึงครับ แต่เลยเพื่อนครับ ฮัลโหลเพื่อน สีสันสวยงามครับผมตามสไตล์ท้องเรื่องเลย สีทองอร่ามครับ สวยงามครับรอเพื่อนก่อน แอคเพื่อนแอคหน่อยละกันนี่เพื่อน เฮ้ยเพื่อนไม่เห็นจริงอะ ไม่เห็นจริงอะ เป็นยังไงบ้างครับกับการรีวิว skin McLaren นะครับผมถ้าชอบก็กดไลค์ใช่กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวนี้ก็ไป เราไปใช้เพชรกันต่อเดี๋ยวรอกิจกรรมหน้ามาครับเราจะไปผ่านเพชรกันเหมือนเดิมวันนี้ก็บ๊ายบายครับเจอกันครับผมครับ